สวัสดีครับ Freedom Bike Thailand Channel ครับ ช่วงนี้เรามาแก้ปัญหาพวกเวฟ125อะไรพวกนี้กันดีกว่านะฮะก็ตอนนี้ ผมเจอปัญหาแล้วคือรถมันเก่ามากแล้วก็รถมันตั้งโอ้โหกี่ปีอะ20-30 ปีแล้วมั้งรุ่นเนี้ยอันนี้เป็น125หัวแหลมนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนชุดสีไปแล้วก็ คือคันนี้ตอนแรกเนี่ยอะไรใช้ไม่ได้หมดเลย ก็คือ ไมล์ไม่ขึ้นนะครับไฟเกียร์ ขึ้นน้อยมาก แล้วก็ไฟหน้าสว่างน้อย ไฟเลี้ยวไม่ติด ตอนนี้เนี่ยแล้วก็ ตอนนี้ผมทำก็คือผมเอาแบตเตอรี่มาใส่ เนี่ยนะครับใส่แบตเตอรี่ พอใส่ไปปุ๊บเนี่ย ไฟหน้ามันจะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยดีกว่า อันนี้ผมเปลี่ยนแผ่นชาร์จไปแล้ว ปัญหาไม่มาจากแผ่นชาร์จ เดี๋ยวนะครับ ถอดมือเดียวก็ถอดไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมวางกล้อง อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวผมใส่แผ่นชาร์จเดิมก่อน อ่ะใส่แผ่นชาร์จเดิม เปิดสวิตช์กุญแจ ปึ๊บไฟขึ้น นะฮะเข็มไมล์ดิจิตอลตี เรียบร้อยพอสตาร์ท เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอามิเตอร์วัดไฟ เดี๋ยวผมวัดให้ดู มือเดียวเลยนะวันนี้ เอามิเตอร์วัดไฟ ผมใช้มิเตอร์โบราณนะเป็น เข็ม ผมถนัดอย่างนี้ ก็เอาแดงเข้าบวก นะครับเอาดำเข้าลบ ไฟชาร์จขึ้นผมตั้ง range ไว้ที่50 เราก็ต้องมาดู50ของ ย่าน50ของมิเตอร์นะครับ แล้วก็ดูไฟ เครื่องเดินเบานะปาเข้าไป14กว่า เนี่ย14กว่า พอเบิ้ลไป16เลยแต่มือผมไม่ว่างเบิ้ลไงตอนนี้ มัน เนี่ยไป16เลย แต่เอาง่ายๆอาการที่เห็นชัดๆก็คือไมล์กระพริบอย่างเงี้ย นะครับ โอเค ดับเครื่อง ผมเปลี่ยนแผ่นชาร์จ ก็คือเปลี่ยนเมื่อกี้เอาแผ่นชาร์จอีกอันนึงใส่ เดี๋ยวดึงออกก่อน ดึงอันนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็แผ่นชาร์จอันนี้ใส่ อันนี้นี่ของเทียมนะ ซื้อของเทียมมา ของเทียมปาเข้าไป400กว่าบาท แล้วก็อาการของผมที่มันเป็นเนี่ยก็คือ คอยหัวเทียนเนี่ย มันขาดบ่อย ผมก็สงสัยอยู่แล้วไฟเกินแน่ๆถ้าแผ่นชาร์จเสียมันจะมีอยู่2อาการคือชาร์จไม่เข้ากับไฟเกินแต่อาการไฟเกินน่ะมันไม่ค่อยเป็น สำหรับแผ่นชาร์จเสียนะ ที่ผมทำรถมามันไม่ค่อยเจอเสีย ผมก็ลองต่อกาวดูเอากาวมาต่อกับเส้นสีเขียวนะครับ สีเขียวของปลั๊กชาร์จ ปลั๊กแผ่นชาร์จนะ ลงแบต ไม่หาย ยังเกินอยู่เหมือนเดิม ผมก็เลย มันเหลืออย่างเดียวละก็คือแผ่นชาร์จนี่แหละ ผมก็เลยซื้อแผ่นชาร์จมาเปลี่ยน เสียลำบากมาก เปลี่ยนแผ่นชาร์จปุ๊บ เดี๋ยวผมวัดไฟให้ดูอีกทีหนึ่ง อย่างแรกเลยที่คิดว่าหายก็คือ เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟหน้าปัดติด เข็มสวิงนะครับ แล้วก็ สตาร์ท นิ่ง เบิ้ล เบิ้ล วัดไฟ ตอนนี้ได้ประมาณ14เหมือนกันแต่ถ้าเบิ้ลแล้วมันจะไม่ถึง ผมเสียบค้างเลยผมเบิ้ลให้ดู เบิ้ลมันก็อยู่แค่นี้ เนี่ยนะครับมันไม่เกินไปกว่านี้แล้วแต่เอาง่ายๆว่า ไฟไมล์มันไม่กระพริบแล้วล่ะ แล้วก็ทุกอย่างใช้ได้แล้วแล้วผมก็เปลี่ยนไฟลงไฟเลี้ยวเปลี่ยนสวิตช์ไฟเลี้ยว สวิตช์ไฟเลี้ยวอันนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มีทำไปก็คือเปลี่ยน รีเลย์ไฟเลี้ยวข้างในนะครับข้างในหน้าปัด แล้วก็ คือคันนี้มันไฟเลี้ยวมันไม่ขึ้นไฟหน้าปัดไฟเกียร์อะไรพวกนี้มันไม่มีเลยอ่ะหรือว่ามีแบบแต่สว่างน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ไฟเบรกไม่มี นะครับไฟหน้ามีไฟท้ายมีไฟเบรกไม่ติด ก็วันนี้ก็ทำไปทั้งหมดก็คือมีเปลี่ยนสวิตช์ไฟเลี้ยวไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวสองข้างเปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวข้างใน รีเลย์ไฟเลี้ยวข้างในนะครับแล้วก็เปลี่ยน หลอดไฟหลัง หลอดไฟหลังมันจะเป็นไฟเบรกไฟ เขาเรียกว่าไฟอะไรอะไฟท้ายในตัวนะครับก็คือสตาร์ทปุ๊บเป็นไฟท้ายขึ้นก่อน แล้วก็กดเบรกมันก็จะติดอีกทีหนึ่งก็สว่างขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ ก็โอเคเอาไว้ใช้งานให้มันใช้งานได้ไม่ใช่ว่า ขับไปแล้วโดน เขาด่าพ่อเอาไอ้เหี้ยเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่ไฟเลี้ยวผมเสีย นะครับตอนนี้ก็ใช้ได้หมดละเดี๋ยวเปิดให้ดู ตอนนี้จบแล้วประกอบแล้วนะครับ นี่นะครับติดแล้ว ก็สตาร์ท ปกติแล้ว เบิ้ลให้มือหักก็ไม่ดับ ไฟไม่ดับแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ให้ดูแล้วก็ ไมล์ความเร็วมันจะขึ้น เนี่ยนะครับตัวนี้มันเป็นไมล์ดิจิตอลเซ็นเซอร์จับความเร็วมันอยู่ที่สเตอร์หน้านะ เหมือนพวกบิ๊กไบค์ เซ็นเซอร์จับความเร็วมันอยู่ที่สเตอร์หน้านะครับ เกียร์ 4 แล้ว ตัวนี้เป็นเกียร์วนนะเดี๋ยวผมเบรก กดอีกทีก็คือเกียร์ว่าง โอเคจบ เนี่ยนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามเพิ่มเติมไว้นิดนึงนะครับ สำหรับช่องเราก็จะเป็นแนวทั่วๆไปอะไรเงี้ยติดขัดเรื่องรถเรื่องอะไรสอบถามกันได้นะครับโอเคขอบคุณมากๆจาก Freedom Bike Thailand Channel ครับ